ทำไมรถบ้านที่ใช้งานเองถึงควรเลือกใช้น้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์ วันนี้นะคะ อิงจาก Oilsquare นะคะ จะมาขอแชร์ไอเดียกับสองคุ้ม คุ้มที่หนึ่งนะคะ เกรดน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์เนี่ยจะมีระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเครื่องที่ยาวนานกว่าเกรดอื่นๆนะคะ เพราะว่าสารเติมแต่งในน้ำมันเครื่องเนี่ยจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกในน้ำมันได้ดีกว่านะคะ ดังนั้นการใช้งานก็จะยาวนานกว่าเกรดอื่นๆนะคะ แล้วแตกต่างยังไงกับรถเชิงพาณิชย์นะคะ หรือว่ารถกระบะที่เขามักเลือกใช้เกรดธรรมดามากกว่านะคะ เพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยมีรอบวิ่งที่สูงนะคะ เช่นหนึ่งเดือนเนี่ยอาจจะวิ่งไปถึง หมื่น โลแล้วนะคะทำให้ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็การเลือกแบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีมุมที่คุ้มค่ากว่าอยู่นะคะ แล้วก็คุ้มที่สองนะคะ คุณภาพการหล่อลื่นของน้ำมันเครื่องเนี่ยเกรดสังเคราะห์เนี่ยจะเหนือกว่าด้วยโมเลกุลของน้ำมันเครื่องนะคะ ที่มีความสม่ำเสมอทำให้หล่อลื่นเครื่องยนต์ขณะวิ่งเนี่ยได้ดีกว่านะคะทำให้รถอยู่กับเรายาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องแบบนี้เนี่ยอาจจะแบบมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าจะเห็นผลชัดเจนนะคะ เมื่อรถมีอายุที่มากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆหกเดือนสำหรับรถใช้เองเนี่ยแนะนำเป็นเกรดสังเคราะห์จะดีกว่านะคะ ถ้าเลือกไม่ถูกนะคะว่าจะใช้แบบไหนดีนะคะ ก็ทักมาที่ ไลน์ โอ เอ ของ Oilsquare ให้ช่วยแนะนำได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ